ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับน้องเสาร์ 5 นะครับผม บรรยากาศที่ว่าอึมครึมนะครับผม ถึงเวลาเข้าทำงานนะครับผม กับน้องนะครับผม น้องก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะผม แต่ควาญไม่ได้ขัดผิวนะครับ <laughs> แต่ผิวน้องดำมากนะครับผม ดูนะครับผม จะเหมือนพลายในดัมโบ้หรือเปล่าเนาะ ที่ว่าคุณแม่ FC เขาเคยให้ลูกให้กับควาญดูนะผม จะสูงเท่ากันหรือเปล่าเนาะ เสาร์ 5 เนาะ ไม่ใช่ต่ำกว่าพลายจัมโบ้ ดัมโบ้หรือเปล่า ดัมโบ้ จัมโบ้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เพราะควาญเองก็ไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์นะครับผม จะมีแม่ควาญมาบอกนะครับผม กับควาญเองเนาะ ว่างาน้องจะเหมือนกันนะครับผม แต่ความสูงเราอาจจะไม่รู้นะครับผมว่าสูงประมาณไหน ขนาดไหนนะผม กับตัวน้องช้างเองนะครับผม เยอะ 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 โจนี่มา โจนี่ โอ้ ดูไอ้ เฮ้ เอ๊ะ เนาะ นี่นะครับผม น้องจะเป็นหนุ่มแล้วนะครับผม เป็นหนุ่มหรือเปล่า ดูหัวน้องจะใหญ่มากนะครับ หัวน้องใหญ่ แล้วก็เดินจะหัวเชิดนะผม หัวน้องจะเชิดขึ้นนะผม เบียดมวย เอ๊ะ แล้ว หัวน้องจะเชิดขึ้นนะครับผม เวลากินอย่างนี้ หัวน้องตกนะครับผม เวลาน้องเดิน หัวน้องจะเชิดขึ้นนะครับผม เสาร์ 5 ของเราครับผม ช่วงนี้อยู่ที่ยังไงผม อยู่ที่เขาเรียกอะไรนะผม ยึดร่างนะผม ปรับตัวเองให้สูงขึ้นนะครับผม ไม่ใช่น้องผอมนะครับผม อ้วนนะครับผม เพราะว่าพ่อเขาก็โครงสร้างแบบนี้นะผม พ่อของน้องเสาร์ 5 นะครับผม ดูขนาดดูหัวก็ยังใหญ่นะครับผม ดูขาน้องก็ยังใหญ่ <laughs> เราจะใส่กระดิ่งทองไว้ด้วยนะครับผม กระดิ่งทองนี้ใส่เป็นประจำนะผม มา มา เยอะๆ เยอะ กันสะบัดนะครับ กันน้องเวลาน้องหลุด <laughs> จะได้ตามถูกนะครับ เลย แล้ว ไอ้ก็หน้าไหน ฮะ เยอะ อยู่นี่เว้ย นี่ไหม นี่ ตื่นมวย ตื่นบ้า อย่าไปโดนทำไม อิ ชินเฮ้ย นี่นะครับผม กับควาญเนาะ เพราะว่าควาญเองก็เลี้ยงน้องมานะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนยังไงเนาะ เพราะว่าน้องโตขึ้นมากนะครับผม โตขึ้นมากจนควาญจับไม่ถึงนะครับผม ตรงบ่าน้องนะครับผม เอาที่ตรงนี้อีกลูก เอาอีก เอาอีกสักนิด ฮึ หบไป ฮึ ยี่หบยี่ โตขึ้นอีกนะครับผม แต่ควาญก็ว่าจะถามคุณแม่นะครับผม ดูข้างหลังของน้องนะครับผม บั้นท้ายนะครับผม หนาตึ๊บนะครับผม ดูนะครับผม แต่น้องอยู่วัยที่กำลังแบบเจริญเติบโตนะครับผม เยอะ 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 อยู่ที่วัยกำลังเจริญเติบโตนะครับผม แต่ควาญดูเวลาน้องเดินนะผม หัวน้องจะเชิดขึ้นนะผม หัวน้องจะสูง สูงเท่าบ่าน้องนะครับผม เวลาเขาเดินนะผม เสาร์ 5 นะผม แต่เวลากินก็อาจจะต่ำนิดนะผม หัวต่ำนิดนะครับผม เยอะ อีพ่อยี่เดียว เจ้าแน่อะ เยอะ ตัว อาเสเมียง มาตามแม่ผม วันนี้ครับผม เราควาญเองเนาะ พอเจอหญ้าอ่อนๆ แล้วก็ โอ้โห ไม่ค่อยอยากเดินนะผม ดูนะครับผม ไม่ใช่ตัวเล็กนะผม ถ้าเปรียบเทียบไปแล้วนะผม งาน้องจะใหญ่มากนะครับผม แต่ควาญก็จะเก็บ ยังไม่ตัดปลายงานะผม ยังไม่ตัดปลายงานะผม เพราะว่าควาญจะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนสักอีก 10 ปีนะครับผม ค่อยตัดนะครับผม เพราะว่าน้องก็ตัดมาสี่รอบแล้วครับผม สี่ครั้งนะครับผม ก็ควาญเองก็อยากจะเก็บไว้นะครับผม ควาญไม่ตัดนะครับผม กับควาญเองนะครับผม เพราะว่าควาญก็เป็นเจ้าของเองนะครับผม ก็ควาญก็จะไม่ตัดนะครับผม กับควาญเนาะ เพราะว่าควาญก็อยากจะเก็บไว้ดูนะครับว่าน้องจะโตขึ้น น้องจะงาออกมาแบบไหนยังไงนะครับผม ถ้าเสาร์ 5 โตขึ้นเนาะ เพราะว่าควาญเองก็ไม่รู้ว่าจะเข้ากันเร็วหรือเปล่า หรือจะแบบไหน ลงขึ้นหรือว่ายังไง ควาญก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ควาญว่าก็เก็บไว้ก่อนนะครับผม กับควาญเองนะครับผม ดู ผิวน้อง ควานพูดแบบตรงๆนะผม ควานไม่ได้ขัดผิวน้องนะผม แค่ เอาสายยางยิงยิงก็เอาดินออกให้หมดแค่นั้นนะครับผม แต่ผิวน้องสวยมากนะครับผม แต่ช้างพลายเนาะเขาจะมี ตรงข้างหลังนะผมที่ว่าเป็น อวัยวะเพศนะผม ของน้องจะใหญ่มากนะครับผมสังเกตดูได้นะครับผม ดูนะครับผม ใหญ่นะครับผม เพราะว่าน้องอ้วนอ้วนนะผมแต่น้องแบบ ไม่ได้ผอมแต่น้อง ยืดร่างตัวเองนะครับผม ไว้ที่กำลังแบบเริ่มเติบโตนะผม ดูงาใกล้ๆนะผมงาน้องนะผม นี่นะผมปลายงาจะแตกลายงาสักนิดนะครับผม เพราะว่า ปลายงาหักบ่อยหักบ่อยเกินนะผม ก็เลยแตกนิดหน่อยนะครับผม แตกแล้วก็ น้องจะ รับแบบให้แหลมนะครับผม ให้คมนะครับผม เพราะว่าช้างพลายเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ไม่งั้น ควานช้าง แต่ละควานนะผมเขาก็ จะมี safety คือหุ้มงาไว้นะครับผมจะไม่ให้สึกหรอนะครับผม แต่ควาน safety งาอยู่นะครับผมแต่เพียงแต่ว่าน้องเล่นแรงนะครับผมเวลาควานไปเกี่ยวหญ้ามาให้น้องน้องจะ ทำให้หลุดออกนะครับผม เลยปลายงาที่ หักไปเทียนิดเทียนิดนะผม ดูนะผม น้องเป็นช้างที่ <laughs> กินแล้วชอบเหน็บไว้ในงาตลอดนะผม เดี๋ยวเหน็บข้างขวาข้างซ้ายบ้างนะครับผม กินดีนะครับผม น้องขวัญก็ไปแล้วเนาะ ดู อยากรู้ว่าพลายจัมโบ้ จัมโบ้ดัมโบ้หรือจัมโบ้ งาออกสวยหรือเปล่าสูงขนาดนี้หรือเปล่าเนาะขวัญก็อยากจะ เห็นภาพจริงนะผมเห็นตัวจริงเนาะ ควานเองก็ มีแม่ FC เนาะที่ควานพูดนะผมว่า เหมือนเสาห้านะครับผม งาน้องเนาะ แม่ FC ของพลายจัมโบ้นะครับผม ที่เขา คุณแม่ FC พลายจัมโบ้มันดูของควานนะผม เพราะว่าเหมือนกันนะครับผม แต่พลายจัมโบ้เขาจะอ้วนกว่าเสาห้านะครับผม หุ่นเขาล่ำนะครับผมล่ำ ตัวยาวนะครับผมที่ควานโบให้ควานดูเองนะครับผม แต่เสาห้าเขาจะทรงกันกล้วยนะผม หุ่นเขาจะสูงหน่อยนะครับผม ก็ เป็นแต่ละเชือกนะผมแต่ละแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนาะ พ่อพันธุ์แบบไหนก็แม่พันธุ์แบบไหนก็ไปตาม นั้นนะผม แต่ของควานเองก็เสาห้าเนาะเป็น พ่อพันธุ์ที่ แม่พันธุ์ที่เราเลี้ยงมาเองนะครับผม ก็เลย เป็นช้างบ้านนะผม ช้างบ้านโดยตรงนะผมไม่ใช่ช้างป่านะครับผม นี่นะครับผม ช้างบ้านก็เหมือนเราเลี้ยงไก่บ้านนะผมเหมือนกันนะครับผม ที่เราเลี้ยงนะครับผม ควานก็จะ คุณน้องหน่อยให้โตเรื่อยๆ เพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าน้องจะ โตประมาณไหนเนาะเพราะว่าควานเองก็ จะดูเหมือนกันนะผม นี่นะครับผมกับเสาห้าของเรานะครับผม เรื่องกินเรื่องใหญ่นะผม เลือกกินด้วย แน่แน่แน่ ควานไม่ ซีเรียสนะครับผมเพราะว่า ควานไปช้าก็ไม่เป็นไรนะครับผม เพราะว่าควานเองก็ ไปช้ากว่าเพื่อนนะครับผมไปช้ากว่าหลายๆควานนะผม ควานเป็นคนที่ เฉยๆ <laughs> ชมๆนะครับ <laughs> ประมาณชมๆแบบไหนเนาะควานก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม ดูนะครับผม ดูน้องกินเอากินเอานะผม ในความที่น้องอยากกินเนาะ ควานก็ปล่อยให้กินก่อนนะผม ดูพอกินนิดหน่อยท้องเริ่มออกแล้วครับผม แต่หัวน้องสวยมากนะผมควานเก็บหางได้นะผมตรงที่น้องนอนนะผม เก็บหางของน้องได้2เส้น ควานก็เลยบอกควานโบว่า แสบเอาไว้ เราไว้เป็นขวัญถุง เรียกเงินเรียกทองนะครับผมกับควานเองนะผม หลุดเองนะผมควานไม่ได้ตัดนะผมเพราะว่าหางน้อง ยาวมากผม คืบกว่า คืบหนึ่งกับครึ่งนะผม แต่ควานก็ ยังไม่ตัดนะผมเพราะว่าควานไม่ตัดนะผม จะไว้ให้ยาวไว้ปัดพวก แมลงเนาะ แล้วก็ หางน้องจะยาวเฉพาะข้างล่างนะผมข้างบนก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับผม น้องขวัญเหมือนกันนะผมของน้องขวัญนี่ก็จะเป็นช้างของคุณแม่เนาะคุณแม่แล้วแต่คุณแม่จะตัดไม่ตัดแล้วแต่คุณแม่นะผมแต่เสาห้าจะไม่ตัดนะผม เยอะ และแล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะผม สำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอให้ทุกๆ ท่านมีความสุขนะผม ท่านใดเข้ามาดูมาชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องควาญด้วยนะครับผม ฝากเอ็นดูน้องนะผม เมตตาน้องด้วยครับผม เราก็ต่างถิ่นมา มาทำงานนะผม มานะผม ให้น้องนะผม ทั้งควาญนะครับผม เพราะว่าเราอยู่บ้านเราจังหวัดสุรินทร์เนาะ เราก็ไม่มี เราไม่ได้อยู่ในโครงการนะผม เพราะว่าถ้าอยู่ในโครงการควาญก็ไม่ได้มานี่นะผม พอดีควาญไม่ได้อยู่ในโครงการนะผม ควาญก็เลยต้องสู้ดิ้นรนนะผม น้องช้างทั้งสามเชือกนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะผม กดติดตามนะ กดแชร์ กดไลค์นะผม ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะผม สวัสดีครับ